บอกว่าอ้าวน้องชายไปไหนมาเสียงเพลงดังมากครับมันมีงานแต่งครับแม่โบมีงานแต่งน่าจะเป็นงานแต่งครับเพราะผมเห็นได้ยินเขาประกาศเจ้าบ่าวเจ้าสาวครับแล้วก็มีเสียงครับ สวัสดีคุณ AI ด้วยนะครับผมสวัสดีครับรัชพงษ์รักทองแดงนะครับผมรอคุณ AI ใจดีอยู่นะครับผมขอบคุณนะครับดีนะครับสวัสดีครับ นอนดึกเหมือนกันนะครับเนี่ยนอนดึกน้องใจดีเขาหลับหรือยังครับเนี่ยแม่ปุ่นบอกสวัสดีค่ะไหนว่าไม่ขึ้น เสียงดนตรีมันเงียบเงียบแล้วครับ 3 ทุ่มครึ่งก็เลยแบบขอขึ้นสักครึ่งชั่วโมงครับเอาเวลาครึ่งชั่วโมง แวบแวบเข้ามานะครับผม ผิดเวลานะครับวันนี้ผิดเวลา <laughs> ไม่ใช่เวลาของทุกวันนะครับผมคุณเพชรลานะครับพี่ลุงเอาพี่ลุงยังไม่นอนเหรอพี่ลุงขอบคุณนะครับพี่ลุงกำลังรับชมสวัสดีนะครับพี่ลุงครับสวัสดีครับอย่างดุลกังก็สวัสดีคุณเพชรลาด้วยนะครับผมคุณสุชาติบอกว่าเรียกว่าเป็นเหน็บชาเนี่ยอย่างนั้นช่วยได้เนาะกล้วยน้ำว้า มีช่วงหนึ่งที่ผม เป็นครับตอนดึกๆกับชอบแบบอยู่ๆก็เป็นเหมือนครับสวัสดีนะครับคุณพุ่มพวงขอบคุณมากขอบคุณมากๆเลยครับคุณพุ่มพวงว่าสวัสดีจ้าสวัสดีครับพี่วรวรรณก็สวัสดีทุกท่านบ๊ายบายนะครับผมสวัสดีกำลังจะลงเวทีพอดีครับเก็บเวทีพอดีเลยนะครับแต่พี่กมลพอว่าตรวจสอบ หลังบ้านก่อนนอนนะจ๊ะอ๋อตรวจสอบหลังบ้านก่อนนอนนะจริงครับ อันนี้ผม เหมือนเสียงเพลงจะดังขึ้นหรือเปล่าครับผมจะไม่รบกวนเพื่อนๆแล้วนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ10ดวงตาขอบคุณคุณทำนองครับคุณทำนองกำลัง อ๋ออีกนั่นพอดีครับอีก5 นาทีก็น่าจะพอดีนะครับครึ่งชั่วโมงลองดูว่าครึ่งชั่วโมงพรุ่งนี้เวลาจะเป็นยังไงนะ <laughs> ลองดูครับ อ๋ออีกนั่นพอดีครับอีก5 นาทีก็น่าจะพอดีนะครับครึ่งชั่วโมงลองดูว่าครึ่งชั่วโมงพรุ่งนี้เวลาจะเป็นยังไงนะ <laughs> ลองดูครับมันเป็นเหน็บหรืออะไรเงี้ยครับเหมือนกล้ามเนื้อมันหดเงี้ยมันอยู่ๆก็เกร็งเงี้ยผมก็ดื่มน้ำแล้วก็กล้วยน้ำว้าช่วยได้ครับช่วยได้จริงๆครับ แม่ครับอีก2 นาทีนะครับขอบคุณมากๆครับ คุณก้องภพบอกว่าไปย้อนหลังให้แล้วนะครับอ๋อบอกคุณต้นทุนใช่ไหมไปย้อนหลังให้แล้วนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่แบบให้ตามที่เขาสั่งงานเราครับ <laughs> โอ้มีคนเข้ามาด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ บ้านใช่ไหมเข้ามาหน้าบ้านใช่ไหมครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยครับเสียงเพลงดังแล้วครับผมน่าจะต้องลงแล้วครับเดี๋ยวจะมีปัญหากับเสียงเพลงนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกๆดวงใจคำฮวยนะครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับคุณยายคำฮวยน้องขวัญข้าวกำลังรับชมนะครับขอบคุณมากๆนะครับทุกๆดวงตาครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับมาแล้วมา <laughs> ตามคำสั่งเขาแล้วครับขอสักครึ่งชั่วโมงครับผมว่าจะครึ่งชั่วโมงพอครับ เนาะให้ได้ทำตามงานเขาแป๊บนึงคุณอะไรบอกว่าอ๋อจากอเมริกาขอบคุณมากๆนะครับไม่แน่อเมริกาตอนนี้กี่โมงครับไม่แน่ใจตอนนี้กี่โมงครับน่า จะช่วงเช้าๆอยู่ใช่ไหมครับ อเมริกานายไม่แต่จะเป็นแบบขัดขืนเจ้านายใช่ไหมครับตามคำสั่งเจ้านายนิดนึงครับคุณแสงอุ่นก็สวัสดีพี่นารีนะครับผมแม่น้องเจดีบอกว่าเปิดไลฟ์มาตอนนี้สวัสดีแม่โบค่ะขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆดวงตาครับใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับอีก2 นาทีนะครับอีก2 นาทีนะครับเพื่อจะได้พักผ่อนนะครับผมได้พักผ่อนนะคุณมีนะครับ <laughs> คุณมียังเข้ามาด้วยยังผิดเวลาขอบคุณนะครับคุณมีครับขอบคุณนะครับที่เข้ามานะครับผม คนแรกเลยครับผมคุณแสงอุ่นก็สวัสดีพี่กมลพรด้วยครับสวัสดีคุณเพชรลานะครับสวัสดีนะครับคุณเพชรลาขอบคุณนะครับกำลังรับชมนะครับขอบคุณมากๆครับคุณเพชรลาครับคุณแสงอุ่นนายไหมเดี๋ยวจะเป็นแบบขัดขืนเจ้านายใช่ไหมครับตามคำสั่งเจ้านายนิดนึงครับคุณแสงอุ่นก็สวัสดีพี่นาลีนะครับผมแม่น้องเจดีบอกว่าเปิดไลฟ์มาตอนกำลังใจ คุณนั้นพี่มันธนาก็บอกว่าเอากำลังใจจากไต้หวันมาส่งจ้าขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับที่ขึ้นผิดเวลาและดึกดื่นขนาดนี้ก็ยังมาให้กำลังใจกันนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมขอบคุณนะครับคุณพุ่มพวงขอบคุณนะครับตอนกำลังจะวงมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวนะครับคุณยายบอกว่าอบอุ่นจ้า14ดวงตาครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับเหลือ12นะครับเพื่อนทยอยกันอ๋อน้องกล้องครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับคุณต้นทุนก็สวัสดีพี่นาลีครับผมคุณก้องภพก็สวัสดีพี่นาลีนะครับผมครับ อันนี้ผม เหมือนเสียงเพลงจะดังขึ้นหรือเปล่าครับผมจะไม่รบกวนเพื่อนๆแล้วนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ10ดวงตาขอบคุณคุณทำนองครับคุณทำนองกำลังแวะมาทักทายจากอเมริกาอ๋อขอบคุณมากๆครับคุณอุไรขอบคุณมากๆนะครับผม <coughs> พอดีวันนี้ผมขึ้นผิดเวลานิดนึงนะครับผมขึ้นช้าครับวันนี้ครับพอดีมันติดเสียงเพลงพี่อ้อมนะครับผม <coughs> คุณรัชนีบอกว่าสวัสดีค่ะคนไลฟ์สวัสดีครับสวัสดีครับคุณรัชนีสวัสดีนะครับสวัสดีคุณสุชาติด้วยนะครับผมสวัสดีนะครับกำลังรับชมลีนะครับผมคุณวรภาว่าบ๊ายบายจ้าได้ครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณนะคุณนงเยาก็สวัสดีพี่วรวรรณด้วยนะครับพี่กวลพรว่าหลับคาจอ <laughs> ใช่ก่อนไม่ได้เปิดบ้านเหรออ่ะเดี๋ยวนะอ๋อใช่ ก็ตอนแรกจะไม่เปิดนะครับแต่ว่า มันมีเสียงเพลงครับตอนนี้ไม่แน่ใจว่าตอนนี้รับชมนะครับสวัสดีนะครับคุณทำนองขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆครับคุณทำนองครับคุณทำนองกำลังรับชมนะครับเดี๋ยวให้คุณทำนองทักทายเพื่อน ก่อนก็ได้นะครับหมอแวะมาให้กำลังใจค่ะขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆครับอย่า ขออภัยครับคุณนงเยาว์ว่าสวัสดีพี่ลุงด้วยนะครับ คุณเพชรลาว่าสวัสดีพี่รุ่งด้วย10ดวงตาขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณนะครับขอครึ่งชั่วโมงครับวันนี้ครึ่งชั่วโมงนะครับพี่ลุงบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่ลุงสวัสดีนะครับคุณเพชรลาว่าสวัสดีทุกท่านผม คุณแสงอุ่นบอกว่าวันนี้ผมกับแม่โบพากันขาเลาะอ๋อขาเลาะใช่ไหมขาเลาะขอบคุณนะครับโอ้วันนี้ห้องแม่โบคนเยอะแล้วครับ ก็เลยแบบขอครึ่งชั่วโมงครับ AI เขาให้ผมไลฟ์สดนะครับ AI ให้ไลฟ์สดก็เลยมันขอขึ้นนิดนึงตามคำสั่งเขาหน่อยครับครึ่งชั่วโมงนะครับสวัสดีแม่ว่าเป็นแพนด้าแล้วครับเป็นแพนด้าแล้วครับ พี่กมลพรว่า ดิฉันมีเครื่องหมายแฟนตัวยงไปแล้วจ้า <laughs> โอเคขอบคุณแวะมาเจอกันอีกแล้วส่งกำลังใจทักทาย ทุกท่านนะคะขอบคุณนะครับขอบคุณคุณสุชาตินะครับผมขอบคุณมากๆครับจับไม้จับมือกับเพื่อนนะครับ ยายดวงจันทร์บอกว่าสวัสดีพี่แจ๋วครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยครับคุณแตงอุ่นบอกว่าสวัสดีครับพี่แจ๋วนะครับพี่แจ๋วจินดาวันบอกว่ามาส่งจ้า พี่กมลพรว่าเพิ่งได้รับเครื่อง เพิ่งได้รับเมื่อบ่ายอ๋อเหรอครับ ทำไมถึงได้เนาะผมปกติอ๋อผมเข้าใจว่าปกติผมคุณแสงอุ่นก็สวัสดีพี่กมลพรนะครับสวัสดีคุณเพชรลานะครับสวัสดีนะครับคุณเพชรลาขอบคุณนะครับกำลังรับชมนะครับขอบคุณมากๆครับคุณเพชรลาครับคุณแสงอุ่นจ้าอ๋อโอเคโอเค ขอบคุณนะครับขอบคุณครับเขินเลยเขินเลยขึ้นผิดเวลานี่เขินนะ <laughs> นึกว่ารับอะไรครับรับมาเป็นแพนด้านะครับเป็นแพนด้าแล้วครับ พี่กมลพรว่า ดิฉันมีเครื่องหมายแฟนตัวยงไปแล้วจ้า <laughs> โอเคขอบคุณ คุณก้องด้วยครับคุณก้องกุ้งบอกคุณก้องกุ้งก็ยังไม่นอนนะครับผมอยู่งานแต่งเขาหรือเปล่าครับคุณก้องกุ้งครับงานแต่งที่ไหนไม่รู้ครับเสียงดังมากเลยเสียงเพลงดังมาถึงสวนเลยติเขาน่าจะแอดไปนะครับอ๋อ ผมน่าจะแอดไปเนี่ยมันขึ้นเองเหรอครับมันขึ้นเองผมไม่รู้เลยนะครับเนี่ย เมื่อก่อนนี่คือได้บ่อยมากเลยครับคนนู้นหลับยาวๆไปเลยครับ พี่วรวรรณบอกว่าสวัสดีทุกท่านในห้องนะคะ คุณสุชาติบอกว่าสวัสดีเช่นกันนะคะพี่นานี่ครึ่งชั่วโมงไม่ได้ยืนยันตัวตนนะครับครึ่งชั่วโมงไม่ได้เป็นการยืนยันตัวตนนะครับ <laughs> นี่ยังไม่ผ่านนะครับยังไม่ผ่านแต่เห็นว่าดึกแล้วคือเลยขึ้นคือคุณสูตรบอกว่ากำลังรับชมนะคุณสูตรในดวงใจขอบคุณนะครับขอบคุณครับน่าจะเพิ่งเข้ามาวันแรกนะครับขอบคุณนะครับยินดีต้อนรับนะครับคุณสูตรในดวงใจนะครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับพระอาทิตย์สวัสดีนะครับปิยพัฒน์ครับพระอาทิตย์ปิยพัฒน์กำลังรับชมสวัสดีนะครับพระอาทิตย์ครับ พระอาทิตย์ยังไม่นอนเหรอครับเนี่ยสวัสดีนะครับ พี่แม่โบจ้าคุณต้นทุนก็สวัสดีครับ ทุกคนนะครับ คุณวรภาว่าทักทายแม่โบนะครับแม่โบก็สวัสดีคุณวรภานะครับผมก็เลยลองเปิดดูครับลองเปิดดูแป๊บหนึ่งครับกะจะครึ่งสักครึ่งชั่วโมงครับเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไม่ทำตามงานไม่ทำงานนะครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีจ้ายายคำหวยนะครับผมคุณต้นทุนบอกว่าสวัสดียามดึกครับผมสวัสดีครับคุณต้นทุนสวัสดีนะครับคุณยายคำหวยบอกว่าสวัสดีจ้าสวัสดีครับยายดวงใจบอกว่าสวัสดีจ้าแม่อ้อมครับสวัสดีนะครับคุณรัชนีบอกสวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีทุกท่านครับผมขอบคุณครับมาเป็นเพื่อนเหมือนมัดฮะตี 5:30ตื่นก่อนนาฬิกาปลุกครับ น่าจะแบบ หลายวันแล้วหลายวันแบบนอนไม่หลับหลายวันครับเมื่อคืนนี่คือยาวแล้วคองครับขอบคุณนะครับยินดีต้อนรับนะครับผมคุณพองขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทั้ง11 12ดวงตานะครับขอบคุณมากๆนะครับผมผิดเวลาครับปกติกำลังรับชมนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับผมขอบคุณนะครับแม่น้องใจดีบอกว่าสวัสดีคุณอัมพรด้วยนะครับพี่นรีก็สวัสดีคุณรัชพงศ์สวัสดี วันนี้ก็เลยผมก็เลยไปจิ้มตรงนั้นแล้วครับไม่ได้ไลฟ์สด ตรงที่ไอเราคิดอะไรอยู่อ่ะที่คุณคิดอะไรอยู่ครับเราคิดอะไรอยู่สวัสดีพี่น้ำค้างนะครับสวัสดีพี่น้ำค้างขอบคุณนะครับพี่น้ำค้างครับกำลังรับชมขอบคุณมากๆนะครับคุณแสงอุ่นก็สวัสดีครับแม่โบนะครับคุณนงยาวก็สวัสดีแม่โบนะครับผมคุณนะครับขอบคุณแม่น้องใจดีนะครับแล้วก็คุณลำไพสวัสดีด้วยนะครับผมสวัสดีครับขอบ คุณส้มโอนะครับคุณส้มโอกำลังรับชมนะครับกลัวเสียงเพลงมันดังครับพยายามพูดไปเรื่อยครับเดี๋ยวเสียงเพลงจะเข้านะครับขอบคุณนะครับ ผมนอนตี 1ทุกวันครับผมโอ้คุณก้องภพนอนดึกมากนอนดึกครับอีก2 นาทีนะครับขอบคุณมากๆครับ คุณก้องภพบอกว่าไปย้อนหลังให้แล้วนะครับอ๋อบอกคุณต้นทุนใช่ไหมไปย้อนหลังให้แล้วนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณนะครับ13ดวงตาขอบคุณทุกๆดวงตาเลยนะครับคุณต้นทุนบอกสวัสดีค่ะแม่โบครับผมแม่โบก็สวัสดีคุณต้นทุนค่ะ ยายดวงจันทร์ก็สวัสดีคุณต้นทุน ตอนนี้10บ้านอ๋อ10บ้านแล้วเหรอครับผมเห็นแค่8ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆครับ คุณแสงอุ่นบอกว่าสวัสดีครับแม่ปุ่นนะครับผมคุณต้นทุนบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีคุณวรภานะครับคุณยายคำบัวบอกว่าสวัสดีทุกคนในห้องไลฟ์จ้าสวัสดีด้วยครับพี่นาลีก็ให้เราแสดงสด <laughs> ให้เราแสดงสดนะครับ ก็เลยขอนิดนึงครับขอนิดนึงลองดูครับลองดูสักครึ่งชั่วโมงครับลองดูสักครึ่งชั่วโมงนะครับสวัสดีนะ คุณต้นทุนสวัสดีค่ะยายดวงจันทร์นะครับผมคุณสุชาติก็บอกฝันดีนะคะทุกคน ฝันดีนะคะทุกๆคนหลับหลับหลับคุณนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆครับผมคุณวรครับคุณวรภาว่าสวัสดีทักทายรัชพงศ์นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆครับครับคุณละภัยขอตัวนะครับฝันดีทุกคน